Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการอธิบายแนะนำ skill จาก clan Narukami ที่อยู่ในชุดนี้เลย วี จี ที บี ที สิบสอง หนึ่ง ให้ได้ดูกันนะครับผมว่าแต่ละตัวนั้นมีลูกเล่นและความสามารถอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มที่เกรดศูนย์เหมือนเช่นเคยนะครับผมอ่าใบนี้ก่อนเลยละกันกับเกรดศูนย์นะครับผมที่เอามา support สาย Whirlwing โดยเฉพาะนั่นก็คือ Eraser Blade Hank Drago Kid นั่นเองครับผมก็จะเป็นตัวเริ่มพลังโจมตี ห้าพัน ตามมาตรฐานเนาะก็มันจะมี ห้าพัน กับ สี่พัน ประมาณนี้ คราวนี้ skill ก็จะมี สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งก็คือ skill auto ผู้เริ่มต้นนะครับผมก็อย่างที่เคยพูดมาตลอด ถ้าเกิดมีเกรดหนึ่งนะครับผมทำการ ride ทับจริงๆไม่ต้องเป็นเกรดหนึ่งหรอกเกรดศูนย์ก็ได้ ขอให้เป็น clan เดียวกัน ride ทับตามเงื่อนไขก็พอ ก็จะสามารถ call ตัวเริ่มนี้ลงช่อง rear guard ได้ทันทีนะครับผมไม่จะเป็นช่องด้านหลังด้านข้างซ้ายขวาด้านหลังได้หมดเลยอ่าเพียงแต่ว่าก่อนจะลงก็คิดดีๆแล้วกันเพราะว่า vanguard มันสลับซ้ายขวาไม่ได้ มันก็ได้แค่ขึ้นลงจริงไหมครับคราวนี้มาดูความสามารถอย่างที่สองของเขากันดีกว่านะครับผม ความสามารถก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ เมื่อ rear guard คู่แข่งตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดที่มีคำว่า Eraser ในชื่อการ์ดนะครับผม ให้เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบที่มีคำว่า Whirlwing ในชื่อ unit นั้นจะได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน และบวกหนึ่ง cri จนจบ turn นะครับผม จริงๆ คือเป็นตัวที่เอามา support ในเรื่องของการเล่นกับ Whirlwing Sword และ Whirlwing Saber Dragon โดยเฉพาะเลย พูดง่ายๆอ่าอย่างเช่นเรามี Whirlwing Saber เป็นตัวอย่างอยู่ละกันอ่าสมมุติว่า van เป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็มี skill ของอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น skill ของ Whirlwing Saber ก็ได้ทำให้ rear guard ฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ด Eraser อ่าซึ่งสำเร็จแล้วสมมุตินะ เราก็สามารถสั่งใช้งาน skill ตัวนี้ได้ครับผมนำตัวนี้เข้า soul เลย แล้วก็เลือก Whirlwing บวก สามพัน บวกหนึ่ง cri แค่นั้นเองครับผมอ่าก็จะเป็นอะไรที่โอ้โห เป็นลักษณะเฉพาะของสายนี้เลย เพราะว่ายังไงอาร์ววิ่งเนี่ยจะลักษณะเน้นทำลาย rear guard ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็กดดันด้วยพลังที่สูงๆนั่นเองครับผม เรามีตัวเริ่มตัวนี้มาช่วยกดดันในเรื่องของ critical กับพลังอีกนิดนึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามอาจจะป้องกันได้เหนื่อยมากๆเลย หรือจับพลัดจับผลูบางจังหวะกัดไม่ไหวแพ้ไปเลยก็มี ดังนั้นนี่จะเป็น skill ของตัวเริ่ม Eraser Blade Hank Drago Kid นั่นเองครับผม คราวนี้ก็จะมี Draw Trigger ซึ่งอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมขอข้ามเลย ตามมาด้วยนะครับผมหมอผีผู้ใช้เวทมนต์ดันดันตัวนี้ไม่ติดชื่อ Eraser นะ แต่ว่ามา support สายดันกาลี่สายเก่าโดยเฉพาะเลยนะครับผมพลังโจมตี ห้าพันจ้ามี skill สองอย่างด้วยกัน skill อย่างที่หนึ่งคือ skill ผู้เริ่มต้น ซึ่งก็พูดไปแล้วขอไม่พูดถึงแล้วนะครับผม skill ที่สองดีกว่าอ่ะสมมุติโดน ride ทับมาแล้วอ่ะ skill ที่สองคือ skill ประเภท Continue เกิดในช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Narukami unit ทั้งหมดที่มีคำว่าดันกาลี่ในชื่อการ์ดนะครับผมใบอื่นของคุณได้รับความสามารถ continue ไอ้ความต้อง auto ของใบเขาได้ความสามารถ auto เพิ่มเติมขึ้นมา ความสามารถ auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ให้ bind การ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณในสภาพหงายหน้าการ์ดหนึ่งใบหลายๆคนจะงงว่าเอามาทำไมนะครับผม คือมันมีประโยชน์หลายอย่างมาก เอายกตัวอย่างเรื่องเรื่องของแก้ไขการ์ดเก่าก่อนละกัน เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่ามังกรปีศาจที่ถูกผนึกดันกาลี่มาตั้งแต่ชุดเก่าแล้วตั้งแต่ บี ที ศูนย์ แปด เลยนะครับผม ซึ่งดันกาลี่เนี่ยมีข้อเสียอย่างมากก็คือเมื่อมันลง rear guard พลังจะได้แค่ เก้าพัน นะครับผม เพราะว่ามันจะมีการ์ดบายด้วยความสามารถตัวเองไง แต่พอเรามีตัวเริ่มดันดันเข้ามา พอเรา call ดันกาลี่เข้ามาแล้วเราบายหนึ่งคราวนี้เนี่ยดันกาลี่ใบนี้ มันจะเกิดการบายการ์ดด้วยความสามารถตัวมันเองเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าดันดันมันจะแจกเอฟเฟกต์ให้ตัวนี้ทำให้ดันกาลี่ตัวนี้พลังไม่ลด สองพัน อีกต่อไป ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปตลอด ซึ่งดีมากนะครับผม แถมเดี๋ยวเอาไปเล่นคู่กับดันกาลี่ Unlimited ที่เป็นตัว cost life ก็จะดีกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้เกริ่นๆไว้ก่อนละกัน แต่ว่าเป็นตัวเริ่มที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะขุดดันกาลี่ขึ้นมาเล่นนะครับผมสำคัญจริงๆเลยกับหมอผีผู้ใช้เวทมนต์ดันดันนั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับเจ้าตัวนี้เลย อัศวินค้อนกำมะนาดปราบวิญญาณร้ายนะครับผม ตัวนี้เล่นคู่กับตระกูลดันกาลี่เหมือนกัน skill มีแค่อย่างเดียวอ่ะพลัง สี่พัน ด้วย skill มีแค่อย่างเดียวครับผม skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น soul blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้ boost ให้ unit ที่มีคำว่าดันกาลี่ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ได้จ้ะ ถ้าจ่ายก็จะแถมพลังไอ้ หกพัน จะจบการต่อสู้นะครับผม อ่ะกรณีนี้ละกัน ก็ปกติถ้าเกิด boost ตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเร่งพลังได้แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก สี่พัน เท่านั้นใช่ไหมครับทำให้พลังไม่แรงเลย แต่ว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเรากด skill ของตัวนี้ไปด้วย เมื่อ boost ตีปุ๊บ soul blast หนึ่งเราจะแถมพลังให้อีกถึง หกพัน เลยทีเดียวทำให้การต่อ boost โดยรวมสามารถต่อ boost ได้ถึงพลัง สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีใจมากๆสำหรับสายดันกาลี่เพราะว่าเดิมเนี่ยต่อพลังค่อนข้างจะแอบยากนิดนึง เพราะว่ามันต่อได้แค่ van แรงแต่ rear จะไม่แรงไง ถ้าเกิดเราเล่นคู่นี้แถมมีดันดันมาช่วย จะทำให้ดันกาลี่ในฝั่ง rear ตีแรงขึ้นนะครับผมถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับดันกาลี่ในตอนนี้จ้า เอาละครับผมมาถึงเกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับเจ้าตัวนี้เลย Eraser ผู้พิชิตด็อกคาเซนะครับผมตัวนี้พลังโจมตี เจ็ดพัน ติดชื่อ Eraser จ้ะมี skill อย่างเดียว skill ประเภท auto rest unit นี้นะครับผมเป็นค่า cost เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Narukami สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายเลือก rear guard ของคู่แข่งของคุณไม่เกิน สอง ใบ และ unit ทั้งหมดที่เลือกจะไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn นะครับผม ก็คือเป็นตัวที่มาขัดขวาง intercept เลย ลงมาปุ๊บ อ่า ถ้าตามเงื่อนไขผ่านก็ rest มันซะ แล้วก็เลือก rear guard สองใบ intercept ไม่ได้ก็คือเลือกทั้งหมดที่แถวหน้านั่นเองอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีมันก็คือมันช่วยปิดผนึกในการตั้งรับ แต่ข้อเสียก็คือมันลงมาในสภาพ rest ทำให้นำไปตีต่อหรือ boost ต่อไม่ได้นะครับผม ก็ต้องไปหา combo เล่นอาจจะใช้ combo ของ Whirling Saber Dragon ล็อกมันทิ้งไปเลยก็ได้ อ่า พอล็อกมาทิ้งปุ๊บเราก็ไม่ซีเรียสมันนั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill ของ Eraser ผู้พิชิตด็อกคาเซนั่นเองครับผม เกรดหนึ่งใบสุดท้ายจ้านั่นก็คือ Rising Phoenix นะครับผม จริงๆ ใบนี้เคยออกมาก่อนแล้วนะ นี่เป็นการ reproduct อีกรอบหนึ่งนะครับผม พลังโจมตี ห้าพัน เกรดหนึ่งธรรมดา skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto Soul Blast สองเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Narukami ไม่ต้องติดชื่ออะไรนะครับผม สบายๆ สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งคือลงมา Soul Blast สองจุดหนึ่ง ดีไหมดีมากสำหรับ clan Narukami ที่ไม่ได้มีความสามารถเรื่องของการเร่งจั่ว หรือว่าความสามารถเรื่องของการเรียกพวกไวนะ การมีอะไรที่ช่วยจั่วขึ้นมาง่ายๆเลยไม่ต้องเปลือง counter blast จะดีมาก เพราะ counter blast สามารถเราจะเก็บไปใช้สำหรับการจ่ายค่า cost ในการยิงเสียส่วนใหญ่นะครับผม ดังนั้น Rising Phoenix จึงเป็นอีกใบหนึ่งที่น่าใช้งานมากจ้ะ เกรดสองต่อเลยนะครับผมกับตัวนี้เลย Eraser ล่าสังหารโลจิชิน พลังโจมตี แปดพัน skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคุณติดชื่อ Eraser ในชื่อการ์ด ตัวนี้พลังโจมตี ห้าพัน บวกจนจบ turn นะครับผม คืนนี้มันดียังไงมันดีตอนที่มันเป็น auto สมมุติว่าตก drop zone หนึ่งใบก็บวก ห้าพัน ตกเยอะๆก็จะบวกไปอีกนะครับผม แล้วก็เรามีตระกูล Eraser ที่เน้นยิง rear ฝั่งตรงข้ามเยอะอยู่แล้ว ไม่จะเป็นกอนเลสบัตเตอร์อ่าวอลวิ่งเซเบอร์ก็ได้นะครับผมมีตัวยิงเยอะตัวเผาเขาเยอะมาก ดังนั้นอ่าโลจิชินเนี่ยจะเป็นตัวที่ปั๊มพลังในช่วงท้ายเกมได้ดีมากๆ แบบว่าเฮ้ย turn นี้กด combo เผาเผาเผา rear สามตัวโลจิชินบวก ห้าพัน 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 สามรอบอย่างเงี้ยเฮ้ยมันโหดมากเลยนะ บอกตรงๆครับผม จะเป็นตัวที่ต่อ combo ช่วงปิดเกมได้ดีสุดๆเลยทีเดียว เกรดสองมาถัดมาครับผมกับอัศวินขวานวายุสลาตันปราบวิญญาณร้าย ชื่อยาวยาวแถมชื่อลิเกด้วยนะครับผมไม่เป็นไรอ่าพลังโจมตี เก้าพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard คุณมีคำว่าดันการีในชื่อการ์ด พลังโจมตีตัวนี้จะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้อ่ะง่ายๆเลยสมมติอยู่ในสภาพนี้ แล้ว vanguard ติดชื่อดันการีแค่นี้เองครับผม เมื่อตัวนี้ตีปุ๊บบวก สามพัน ง่ายๆ เพราะว่า vanguard เราติดชื่อดันการีเนี่ยจะเป็นดันการีตัวนี้ หรือว่าจะเป็นดันการีร่าง Cross Ride ก็ได้เหมือนกันเพราะมันติดชื่อดันการีทั้งคู่นั่นเองครับผม โอเคจ้ามาถึงเกรดสองมาถัดมาครับผมเกรดสองมาสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Eraser พัดเหล็กลาเซซูเบียวนะครับผมพลังโจมตี เก้าพัน จ้ามี skill แค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม มีค่า cost เป็น counter blast สอง เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีฮิตสำเร็จ ย้ำว่าฮิตสำเร็จฮิตอะไรก็ได้นะครับผมจะ hit rear hit van ทั้งหมดเลย ถ้า vanguard คุณเป็น clan Narukami ก็คว่ำสองจั่วหนึ่งนั่นเองครับผมโอ้โหนารุก็จะมีตัวคว่ำสองจั่วหนึ่งมาให้ใช้ในตอนนี้แล้วนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าโอเคเลยสำหรับคนที่ต้องการจะเร่งจั่วหรือว่าเล่นสายที่ counter blast มันเหลือค่อนข้างเยอะนั่นเองจ้า มาถึงเกรดสามไปถัดมาครับผมนั่นก็คือ มังกรปีศาจผู้พิชิตดันกาลี่ Unlimited นะครับผมอ่าเป็นร่าง Cross Ride นั่นเองอ่า skill มี สี่ อย่างมี สาม อย่างด้วยกันนะครับผม แต่ต้องการ สี่ damage สำหรับ limit break งั้นเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน คือจริงๆที่เมื่อกี้จะพูด สี่ คือจะพูดว่ามันคือ limit break สี่ ขออภัยนะครับผม โอเค skill มี สาม อย่างเอาอย่างสุดท้ายก่อนเลย skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard และ rear guard skill ประเภทขุนนางอ่าก็คือถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ในสนาม ตัวนี้ก็จะตีไม่ได้นะครับผม skill ที่สอง skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้น ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อมังกรปีศาจที่ถูกผนึกดันการีใน soul คุณ หรือก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้จะพลังโจมตีบวก สองพัน ตลอดเวลา แม้แต่ turn ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมันคือการ cross line นั่นเองครับผมง่ายๆเลย นี่เลย ถ้าอยู่ในสภาพนี้ก็จะยืนด้วยพลังโจมตี หมื่นสามพัน ตลอดเวลา ซึ่งดีไหมดีมาก ฝ่ายตรงข้ามตีเราเข้ายาก เราตีฝ่ายตรงข้ามง่ายขึ้นมาก อ่า จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม เพียงแต่ว่าต้อง cross line ให้ติด และอย่างสุดท้ายจ้า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ครับผม มีค่า cost เป็น counter blast สอง และ bind การ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ หนึ่ง ใบในสภาพหงายหน้า bind คือการเอาออกจากเกมนะครับผมเผื่องงกัน เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม สามารถจ่ายค่า cost ได้จ้ะ ถ้าจ่ายให้เลือก retire rear guard ในฐานะของคู่แข่งหนึ่งใบ และตัวนี้จะบวกพลัง สองพัน ตามจำนวนการ์ด clan Narukami ในใบ soul ของคุณจนจบ turn ข้อดีคือเมื่อมันตีปุ๊บมันได้ยิงหนึ่งใช่ไหมครับอ่าพอมีการยิง rear เกิดขึ้นปุ๊บจะลงจีชิจะอะไรก็ได้ใช้ได้หมดเลยที่มันเกี่ยวกับการยิงและบวกพลัง นอกจากนี้เขาจะบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ด Narukami ในใบ soul ด้วย ซึ่งปกติก็จะมี skill ที่ทำให้เกิดอาการ์ดออกจากใบอยู่แล้ว มันจะเป็นตัวดันกาลี่เอง หรือว่าจะเป็นตัวเริ่มของสายนี้ก็ได้นะครับผม มันจะคอยช่วยนำการ์ดออกจากเกมไปเรื่อยๆทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เล่นมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งดันกาลี่ Unlimited จะตีแรงมาก คิดดูง่ายๆครับผม ถ้าเกิดมีการ์ดใบห้าใบมันก็บวก หมื่น แล้วอะบวก หมื่น แล้วถ้าเกิดมัน cross ride ก็ก็บวกไป หมื่นสามพัน แค่นี้ก็ ตีอ่าแค่นี้ก็ตีประมาณ สองหมื่นสามพัน แล้วไม่นับการ boost อีกนะอ่าอย่างเช่นเรา boost ด้วยนั้นก็ได้ boost อีก ห้าพัน ก็ สองหมื่นแปดพัน แล้วการ์ดเหนื่อยมากนะครับผมถ้าเจออย่างนี้สอง turn ติดเลียวก็ตายแถมยังการ์ดเหนื่อยอีกจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากนี่คือความสามารถของมังกรปีศาจผู้พิชิตดันการี unlimited นั่นเองครับผม มาถึง skill ของการ์ดเกรดสามเป็นสุดท้ายแล้วและเป็นเกรดสามตัวหน้ากล่องด้วยนั่นก็คือ Eraser Whirling Saber Dragon Reverse นั่นเองครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นการอ่า cross ride ด้วยเพราะว่ามันมี skill cross ride นะแต่ว่าเนื่องจากตัว cross ride มันเป็นตัวที่มัน break ride เราจึงเรียกด้วยศัพท์ใหม่ก็คือ cross break ride นั่นเองจริงๆมันก็ไม่ใช่ศัพท์ใหม่หรอกมันทำมาบวกกันแล้วก็เรียกตรงๆ skill มีสามอย่างจ้าเอาอย่างสุดท้ายก่อน skill ประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard และ rear guard skill ประเภทขุนนางจ้าอ่าแน่นอนว่ามี clan อื่นอยู่ก็ตีไม่ได้นะครับผม skill อย่างที่สองคือ skill ประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Eraser Whirling Sword Dragon ใน soul คุณพลังโจมตีจะบวก สองพัน ตลอดเวลา ขออภัยที่ไม่ได้หยิบตัวอย่างมานะครับผมแต่ว่ามันคือง่ายมันคือตัวหน้ากล่องของ อาร์ ที ดี Narukami นะครับผมอของภาคสามอ่าพูดง่ายๆหรือก็คือตัว break ride ตัวแรกของนารุนั่นเองอ่า คราวนี้มันสำคัญที่ skill ที่หนึ่ง skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่นะครับผมมีค่า cost เป็น Counter Blast สอง และล็อก rear guard ที่มีคำว่า Eraser ใน Eraser ในชื่อการ์ดของคุณสองใบนะครับผมคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองสองใบคือคู่แข่งเลือกนะเราไม่ได้เลือกนะและตัวนี้บวก หมื่น จนจบ turn ประเด็นคือมาแรงตรงบวก หมื่น นี่แหละอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าสมมุติว่าพี่ชินมีสนามแบบนี้ ละกันอ่ะแบบนี้อ่าแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวขออะไรก็ได้สักสักใบหนึ่งตรงนี้ละกันอ่าชึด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 ดูอ่าแบบนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้ก็ได้เอา เอาโลจิชินเลยดีกว่าโหดกว่าอ่ะ ประมาณนี้อ่ะตัวต่อ boost อีกตัวหนึ่งให้มัน full board ไปเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทีนี้เราบอกว่าเราอยากจะใช้ skill ของอ่า Whirling Saber Dragon นะครับผมไม่ยากเลยก่อนอื่นก็จ่าย Counter Blast สองก่อนนะครับผมโอเค Counter Blast สองแล้ว ทีนี้ก็เลือกล็อก rear guard เราสองใบนะครับผมที่ติดชื่อคำว่า Eraser ละกันอ่ารู้สึกว่าจะมีตัวนี้ไม่ติดชื่อ Eraser งั้นเอาออกเอาออกเอาเป็น ตัวนี้ดีกว่าอ่าอย่างนี้ละกันติดชื่อ Eraser แล้วแล้วก็ล็อกนั่นเองครับผมจริงๆถ้าเกิดเราใช้ด็อกคาเซนลงมาใช้ skill ที่มัน rest ก็จะคุ้มมากๆอ่ะก็ล็อกมันไปสองใบนะครับผมนี่คือติดชื่อ Eraser ทั้งคู่ล็อกแล้วคู่แข่งก็เลือก retire rear guard สองใบตุมๆและตัวนี้ก็บวก หมื่น แค่นี้ตัวอ่า Eraser Whirling Saber Dragon Reverse ของเราก็จะตีบวก หมื่น ไปแล้วก็จะตี สองหมื่นหนึ่งพัน เกิด cross ride ก็จะเป็น สองหมื่นสามพัน นะครับผมที่มันหนักก็คือฝั่งตรงข้ามจะเสีย rear สองใบ นอกจากนี้เรายังสามารถเล่น combo กับพวกที่มันเมื่อเห็น rear ตายแล้วปั๊มพลังอย่างเช่นโลจิชินได้ อย่างเมื่อกี้ rear ตายไปสองใบ ตัวนี้ก็บวกไปแล้วอีก ห้าพัน ห้าพัน ก็เป็นตี หมื่นแปดพัน บวกอีก ห้าพัน ก็ตี สองหมื่นสามพัน ก็ตีโหดอีกแล้วนะครับผม ก็คือจะเป็น combo ที่ฝั่งตรงข้ามเหนื่อยมากๆ พวกการ์ดที่ล็อกเนี่ยเดี๋ยวพอเราบอกผ่านปุ๊บมันก็จะคืนสภาพล็อกมาในสภาพเดิมนั่นเองดังนั้นข้อดีของ Roving Saber ก็คือมันสามารถเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้ลงมาในสนามไปเลยเดี๋ยวเราล็อกทิ้งมาอยู่แล้วไม่ซีเรียสถ้ามันติดชื่อ Eraser นะ แถมการเผา rear ฝั่งตรงข้ามทุกใบนะครับผมค่อนข้างจะโหดอ่าไม่ใช่ทุกใบสองใบ แต่ทุกทุก turn ต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นสอง turn ติดอย่างเงี้ยค่อนข้างจะโหดมากครับผม ดังนั้น Eraser Roving Saber Dragon Reverse จึงเป็นอีก unit หนึ่งที่น่าเล่นมากนั่นเองสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับผมอาจจะแทรกอาร์ Descendant เข้าไปด้วยก็ได้ ใส่ break ride เข้าไปก็ได้ อย่างเงี้ยลองปรับอัตราส่วนดูละกัน เอาละครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review skill ทุกอย่างของการ์ด clan Narukami ในชุด วี จี ที บี ที สิบสองขีดหนึ่งนั่นเองครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงแล้วก็วันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวเลยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย